ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาก็แจ้งเตือน spoil นะครับ คุณผู้ชมที่ยังดูภาพยนตร์และซีรีส์ของ Marvel ยังไม่เป็นปัจจุบันก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ Secret Invasion episode ที่ สาม ใช้ชื่อตอนว่า Betray ที่หมายถึงการทรยศ การหักหลัง นัยยะของคำคำนี้ก็สะท้อนไปยังบริบทของตัวละครหลายๆคนในเรื่อง ตั้งแต่พริซิล่าฟิวรี่หรือว่าวาร่าที่แม้นิกจะรู้ว่าเธอเป็นสคราวและตกลงปลงใจอยู่ด้วยกัน แต่ดูเหมือนว่าในช่วงเวลาที่นิกไม่อยู่เธอกลับมีความลับบางอย่างที่ปิดบังเอาไว้ ผนวกกับในตอนจบก็ดูเหมือนว่าเธออาจจะร่วมมือกับกราวิกอีกด้วย ในมุมกลับกันนิกที่กลับมาจาก The Blip ก็เงียบหายไปเลย เขาขึ้นไปประจำการอยู่บนสถานีอวกาศโดยไม่ได้สนใจวาร่า การทำเช่นนั้นก็เหมือนกับเป็นการหักหลังความสัมพันธ์ที่เขามีต่อเธอด้วยเช่นกัน การทรยศหักหลังยังสื่ออย่างตรงไปตรงมาด้วยการกระทำของทั้งไกอาที่แฝงตัวเป็นสายลับให้พ่อของเธอ และแผนตลบหลังที่กราวิกใช้งัดกับไกอาเพื่อให้เธอแสดงจุดยืนที่แท้จริงว่าหญิงสาวอยู่ข้างไหน ฉะนั้นสำหรับผม Secret Invasion episode ที่ สาม ก็มีชื่อตอนกับเรื่องราวที่นำเสนอออกมาได้สอดคล้องกันเป็นอย่างดีครับ บีโทคือสคราววัยรุ่นที่ไกอาเป็นคนรับเข้ามา ตอนนั้นเธอเล่าเกี่ยวกับนิวสคาลอสไว้ว่า ชาวเราที่อยู่ที่นี่ไม่จำเป็นต้องปลอมแปลงเป็นมนุษย์ทว่าพวกเขาจะต้องอยู่เฉพาะในนั้น แต่สิทธิพิเศษของผู้ที่เลือกเป็นนักรบจะได้รับโอกาสให้ออกไปทำภารกิจด้านนอก บีโทใน episode นี้จึงแสดงตัวเลือกของเขาว่าท้ายสุดแล้ว เขาก็เลือกคลาสนักรบที่จะทำให้ตนเองได้ออกไปทำภารกิจสำคัญ โดยภารกิจแรกของบีโทก็คือการแทรกซึมเข้าไปในกองทัพเรืออังกฤษ แฝงตัวลงไปยังเรือดำน้ำเพื่อยิงขีปนาวุธอย่างไรก็ตามการตั้งคำถามว่าท้ายสุดแล้ว วิธีการของการสร้างความวุ่นวายจะได้ผลจริงๆหรือเปล่า มันทำให้ผมรู้สึกว่าบีโทอาจจะเปลี่ยนฝ่ายในตอนหลัง แล้วหันเหมาเป็นพันธมิตรกับไกอาในที่สุด การก่อการร้ายเพื่อสร้างสถานการณ์จึงเป็นแผนการหลักของกราวิกนะครับผ่านแรงขับเคลื่อนที่รู้สึกว่าตนเองและเผ่าพันธุ์ถูกหักหลังจากนิกฟิวรี่ที่ไม่สามารถหาดาวใหม่ให้ได้สักที ในทางกลับกัน Secret Invasion ใน comic นั้นมีต้นตอมาจากคำทำนายองค์หญิงเวอร์แรงค้นพบว่าสคราวโฮมเวิลด์จะต้องพบกับจุดจบ เธอจึงพยายามเตือนทุกคน ทว่าหญิงสาวกลับถูกเนรเทศออกไปด้วยคำสั่งของ Emperor Dorek ที่มองว่าเป็นการเผยแพร่ความเชื่อผิดๆ แต่ท้ายสุดสคราวโฮมเวิลด์ก็ถูกทำลายด้วยกาแล็กตัส ส่งผลให้ชาวสคราวที่รอดชีวิตไปเชิญองค์หญิงเวอร์แรงมาเป็นผู้นำคนใหม่ เธอนำเอาองค์ความรู้ที่สคราวเคยศึกษาทดลองอิลูมินาติมาพัฒนาความสามารถของสคราวให้แกร่งขึ้น ส่วนเวอร์แรงก็ปลอมตัวเป็นสไปเดอร์วูแมนในช่วงที่บุกรุกรานโลก ฉากย้อนอดีตจะนำพาเรากลับไปยังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หรือว่า หนึ่ง ปีนับจากที่นิกรวมทีมสคราวให้มาเป็นผู้ช่วยของเขา ตัวเอกจะได้เจอวาร่าในรูปลักษณ์ใหม่ที่ผ่านการคัดกรองมาแล้วว่าทรงนี้สเปคพี่นิกอย่างแน่นอน ส่วนตัวผมมองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าความจงใจของเธอก็ได้ ทว่าสิ่งนี้ก็ทำให้เราเห็นได้ชัดว่าท่าทีของนิกเปลี่ยนไปทันที ทีนี้วาร่านั้นมาเพื่อส่งข้อมูลเกี่ยวกับเดรคอฟให้กับนิกนะครับ มันก็เลยเป็นการบ่งบอกว่าหน่วยชิลพยายามจะตามหาเบาะแสของหมอนี่มาอย่างยาวนาน recap เกี่ยวกับนายพลเดรคอฟก็คือเขาเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหภาพโซเวียต บทบาทหลักก็คือการดูแลโปรเจกต์ Red Room ที่รวมเอาเด็กสาวมาฝึกฝนให้กลายเป็นมือสังหารเช่นนาตาชาโรมานอฟ อย่างไรก็ตามนะครับในท้ายสุดเมื่อต้องพิสูจน์ตนเองว่าเธอตัดขาดจาก Red Room เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อซื้อความเชื่อใจของหน่วยชิลนาตาชาจึงต้องตามล่าเดรคอฟ แต่ระเบิดที่หมายมั่นจะปลิดชีวิตเป้าหมายมันกลับไปโดนลูกสาวอย่างแอนโทเนียแทน เดรคอฟจึงเปลี่ยนให้เธอเป็นทาสมาสเตอร์และกลายมาเป็นตัวร้ายคนสำคัญในภาพยนตร์ Black Widow นั่นเองครับ เรื่องราวได้ตัดสลับมาในช่วงเวลาปัจจุบัน ประเด็นที่เป็นข้อสังเกตก็คือการถามวาร่าว่าเธอได้ติดต่อกับกราวิกบ้างหรือเปล่า คำถามนี้ทำให้วาร่าหงุดหงิดเพราะว่านิกหายไปนาน ตอนกลับมาแทนที่จะสนใจคนรัก แต่เขากลับไปโฟกัสว่าเธอจะย้ายฝั่งหรือเปล่า ถ้ามองในมุมของวาร่ามันก็เข้าใจได้ที่เธอจะหัวเสียนะครับ แต่กลับกันถ้ามองในมุมของนิก วาร่าก็จัดเป็นตัวละครที่ถือว่าใกล้ชิดกับกราวิก เพราะถ้าคุณผู้ชมยังจำได้ เธอคือคนที่พาเด็กหนุ่มมาเจอนิกในตอนที่เขากำลังรวมทีมสคราวเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นั่นเอง ข้อสังเกตต่อมาก็คือในซีนเดียวกันจะมีบางคนติดต่อมาหาเธอ ในขณะที่นิกก็ให้ความสนใจโทรศัพท์เครื่องนั้นซึ่งผมเชื่อว่าเขาคงทำอะไรสักอย่างกับโทรศัพท์ในช่วงที่เธอไม่ทันระวัง อาจจะติดเครื่องดักฟัง อุปกรณ์สอดแนมอะไรสักอย่างที่จะเชื่อมโยงไปยังตอนจบ episode เหล่าสมาชิกสภาถูกเชิญให้มารวมกันที่นิวสคราวลอสเพราะกราวิกต้องการให้พวกเขาได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ที่จะทำให้สคราวกลายเป็นซูเปอร์สคราวซีนนี้จึงเป็นจุดบ่งชี้ว่าเหล่าสมาชิกสภาแต่ละคนจะได้รับพลังพิเศษกลับไป หรือถ้าเกิดเรื่องราวมันหักมุมขึ้นมานะครับคุณผู้ชมจะสังเกตว่าในตอนใกล้จบในช่วงที่ไกอาเข้าไปค้นหารหัส เราจะเห็นสมาชิกบางคนที่ถูกจับกุมตัวเอาไว้ ตรงนี้มันตีความได้สองแบบนะครับ แบบแรกก็คือ พวกเขาคือมนุษย์ที่เป็นร่างต้นจริงๆ หรือว่าแบบที่สอง พวกเขาเหล่านี้เป็นสคราวที่เป็นสมาชิกสภาที่ถูกกราวิกจับมาณตอนที่เชิญมาที่นิวสคราวลอสจากนั้นก็ให้คนของเขาแปลงร่างเป็นสมาชิกสภาแล้วไปทำหน้าที่แทนสมาชิกชุดเดิม บทบาทของไกอาใน episode นี้ก็ทำให้เรารู้ว่าเธอเป็น double agent ฝั่งหนึ่งทำงานให้กับกราวิก ในขณะเดียวกันก็คอยส่งข้อมูลให้กับพ่อ ในซีนที่กำลังขับรถไปเจอเทโลส กราวิกก็จงใจพูดข้อมูลสำคัญให้เธอได้ยินว่าจะมีปฏิบัติการบางอย่างเพื่อโจมตีเครื่องบินของ ยู เอ็น โดยใช้ขีปนาวุธบนเรือดำน้ำเนปจูน เป้าหมายก็เพื่อพิสูจน์ว่าไกอาเป็นสายลับหรือเปล่า ภาพ Statement of World War One เหล่ารัฐบุรุษแห่งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นภาพสีน้ำมันที่วาดขึ้นโดยเซอร์เจมส์กรูทรีเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่นักการเมืองและรัฐบุรุษแห่งสหราชอาณาจักรที่มีบทบาทสำคัญในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกราวิกเลือกภาพนี้ขึ้นมาเพื่อเปรียบเทียบตนเองกับสภานะครับเขาเปรียบเหล่านักการเมืองที่อยู่ในภาพว่าคนเหล่านี้คือคนที่เป็นจุดตั้งต้นของสงครามแต่ได้แอคท่าเท่ๆและถูกวาดลงบนภาพด้วยสีน้ำมันทว่ามันตรงกันข้ามกับเหล่านักรบที่แต่งแต้มเรื่องราวของตนเองด้วยเลือดเช่นเช่นเขาที่เป็นคนรุ่นใหม่หรือแม้แต่บีโทในตอนต้นเรื่องที่ต้องลงพื้นที่ปฏิบัติการจริง นัยยะของซีนนี้จึงมีสองอย่างนะครับข้อแรกก็คือสงครามมีต้นตอมาจากพวกผู้ใหญ่แต่คนที่ต้องไปเสี่ยงตายคือคนวัยหนุ่มที่ไม่ได้อยากทำสงครามกับข้อที่สองชนวนของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั้นเกิดขึ้นเมื่ออาร์ชดุกฟรานซิสเฟอร์ดินานด์รัชทายาทของออสเตรียฮังการีถูกลอบปลงพระชนม์การลอบสังหารจึงเทียบเท่ากับแผนการก่อการร้ายของกราวิกที่น่าจะได้รับแรงบันดาลใจเดียวกันเพราะเป้าหมายของเขาคือการยุแยงให้มนุษย์ตีกันเองจนเกิดสงครามโลกครั้งที่สามครับ อาการติดน้ำตาลของกราวิกถูกเอามาเน้นย้ำอีกครั้งเหมือนกับว่าการติดหวานแบบนี้อาจจะใช้เป็นปมบางอย่างในตอนใกล้จบก็เป็นไปได้ เทโลสต้องการให้กราวิกยุติการสังหารมนุษย์ผู้บริสุทธิ์ทว่าการเจรจาไม่ลงตัวครับรวมทั้งเขายังหยิบเอาประเด็นเกี่ยวกับไกอามาพูดถึงมันทำให้เทโลสโมโหมากเขาแทงไปที่มือของกราวิกแล้วจากไปทว่าด้วยพลังของ Extremis ที่คิดค้นขึ้นโดยอัลดริชคิลเลียนจากไอออนแมนภาคที่สามก็ทำให้เขาหายกลับมาเป็นปกติกราวิกณตอนนี้จึงมีสถานะที่ถูกยกระดับเป็นซูเปอร์สคราวแล้วนั่นเอง ผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาชนเทโลสแล้วทำทีเป็นส่งโทรศัพท์คืนให้ทว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นเป็นของไกอาที่ตั้งใจส่งข้อความรหัสลับให้กับพ่อครับซึ่งถ้าเราสังเกตซีนนี้ต่อจนจบคุณผู้ชมจะพบว่าผู้ชายที่เดินชนจะไปยืนคุยโทรศัพท์ที่ด้านหลังรถเพื่อเป็นการบอกว่าเขาเองก็มีโทรศัพท์มือถือของตัวเองส่วนที่เอามาแกล้งชนก็คือโทรศัพท์ของไกอา นิกแวะไปขอความช่วยเหลือจากเทโลสเหมือนว่าเขาไม่ได้พูดจาแรงๆใส่เทโลสในซีนที่นั่งรถไฟไปด้วยกันจาก episode ที่แล้วข้อสังเกตเกี่ยวกับนิกก็คือมันจะมีช่วงที่เขาสวมแว่นตากับช่วงที่ถอดแว่นกับแง่มุมของความต่อเนื่องของเรื่องราวอย่างซีนที่เขามาเจอเทโลสเขาบอกว่ามีสคราวคนหนึ่งรับตำแหน่งสูงในรัฐบาลสหรัฐตอนนี้หมอนั่นอยู่ในลอนดอนทว่าตัวเนื้อเรื่องก็ไม่ได้บอกเล่าชัดเจนนะครับว่านิกได้ข้อมูลนี้มาจากที่ไหน ข้อสังเกตเหล่านี้ก็เลยนำไปสู่สมมติฐานที่ว่านิกที่เราเห็นมาตลอดทั้งเรื่องอาจจะเป็นสคราวแฝงตัวมาด้วยคำสั่งของนิกตัวจริงที่ประจำการอยู่บนสถานีอวกาศและมันก็เป็นไปได้อีกว่าถ้ามีการปลอมตัวสคราวที่ปลอมเป็นนิกอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนก็ได้ซึ่งถ้าเราเอาคำพูดของไกอาใน episode แรกมาอ้างอิงที่เธอบอกกับปีโทว่านักรบจะต้องอยู่ในรูปมนุษย์ตลอดเวลายิ่งคุ้นเคยกับเปลือกมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดูออกยากไม่ว่าโดยมนุษย์หรือว่าแม้แต่สคราวด้วยกันมันเลยไม่แปลกนะครับที่เทโรสอาจจะดูไม่ออกว่าคนคนนี้เป็นสคราวปลอมตัวมานั่นเอง นัยยะของนกฮูกก็ชวนให้คิดต่อได้เหมือนกันสังเกตว่าใน episode แรกนิกติดตั้งเครื่องดักฟังลงไปบนดวงตาข้างซ้ายของนกฮูกกระทั่งเมื่อซอนย่ารู้ตัวเธอจึงเอาผ้าปิดตามาแปะเอาไว้เสมือนว่านกฮูกตัวนี้ก็คือนิกฟิวรี่ซึ่งนัยยะของนกฮูกนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความฉลาดจากสายตาอันสุขุมแน่วแน่ของมันนกฮูกจึงมักจะได้รับการยกย่องให้เป็นสัตว์ประจำเทพแห่งความฉลาดรอบรู้และการสงครามอยู่เสมอเด่นชัดที่สุดก็คือเทพีอาธีนาจากตำนานกรีกครับนกฮูกที่เฝ้าดูสถานการณ์ทั้งหมดนะเบื้องบนจากสถานีอวกาศก็คือนิกฟิวรี่ตัวจริงนั่นเองแต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าอันนี้เป็นเพียงแค่สมมติฐานเท่านั้นนะ เพิ่มเติมเกี่ยวกับซอนย่าก็คือเธอกำลังเฝ้าจับตาดูพัฒนาการของซูเปอร์สคราวเช่นกันสังเกตได้จาก blood sample ที่เธอเอามาส่องดูนั่นเองครับ ระหว่างที่ไปบ้านโรเบิร์ตแฟร์แบงค์เทโลสก็เป็นคนย้ำอย่างเป็นทางการนะครับว่าแม้นิกจะเป็นคนเก่งแต่หน้าที่การงานของเขาเติบโตเพราะว่าสคราวสิบเก้าชีวิตคอย support ภารกิจต่างๆให้ความสำเร็จมากมายทำให้นิกได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าหน่วยชิลในที่สุด ส่วนภารกิจในตอนเข้าไปจับกุมโรเบิร์ตก็มี easter egg ตรงที่การเรียกชื่อนิกครับเพราะไม่มีใครเรียกแบบนั้นมาเลยทำให้นิกรู้ว่าเทโลสเสียท่าให้กับโรเบิร์ตแล้วนั่นเอง
Everybody calls me Fury.
What does your mom call you?
Fury?
What do you call her?
Fury.
What about your kids?
If I have them, they'll call me Fury.
เมื่อหยุดยั้งการยิงขีปนาวุธเอาไว้ได้ไกอาที่เป็นคนหารหัสให้ก็ต้องหลบหนีออกจากนิวสคอลอสทว่าเธอก็ถูกกราวิกขวางเอาไว้พร้อมกับจบชีวิตหญิงสาวลงในที่สุดยังไงก็ตามไกอาจะไม่ตายในฉากนี้นะครับคาดการณ์กันว่าตอนนี้เธอน่าจะมีพลังของเอ็กซ์ทรีมิสที่ทำให้เธอรักษาตัวเองได้การแซงกลับเป็นร่างเดิมเพื่อให้ดูแนบเนียนจึงเป็นสิ่งที่สะท้อนว่าเธอเป็นคนโกหกเก่งตามที่เธอเคยบอกเอาไว้ในช่วงต้น episode
I'd lie. I'm a good liar.
ประเด็นท้ายสุดก็คือวาร่าที่เริ่มเคลื่อนไหว เธอแวะไปเอาปืนที่เก็บไว้ในเซฟ จากนั้นโทรศัพท์ก็ดังขึ้นด้วยเสียงโรดี้ที่บอกว่าเขาก็คือกราวิก ข้อสังเกตตรงนี้ก็สามารถมองได้สองอย่างนะครับ ข้อแรกก็คือกราวิกปลอมตัวเป็นโรดี้มาโดยตลอด หรือว่าข้อที่สอง เขาแค่เลียนเสียงให้เหมือนกับโรดี้เฉยๆเหมือนเป็นการแอบอ้างตนผ่านโทรศัพท์ แบบเดียวกับที่เชโลสปลอมเสียงของโรเบิร์ตแฟร์แบงค์นั่นเอง และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้แล้วแหละครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับผู้สนับสนุนของช่องทั้ง Advice และก็แว่นกรองแสงสีฟ้า Ophtus เราพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ไอทีทั้งโน้ตบุ๊ก พี ซี ปรินเตอร์ Gaming Gear อุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะเลยเลยครับ ประจำเดือนกรกฎาคมนี้ทาง Advice ก็มาพร้อมกับแคมเปญ July on Sale ลดแรงเวอร์ ลดทั้งเดือนสูงสุด สองพันสามร้อย บาท ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด ยี่สิบสี่ เดือน ผู้ชมที่กำลังมองหาสินค้า ไอ ที ก็แวะเข้าไปเลือกซื้อได้ที่ advice dot co dot th นะครับ แล้วก็ยังสามารถใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคย ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ ผู้ชมที่ใช้งานคอมพิวเตอร์เป็นประจำก็อย่าลืมตัวช่วยลดแสงสีฟ้าอย่างแว่น Ophtus นะครับ กับแว่นที่สวยคม ดีทั้งฟังก์ชัน ความสวยงาม และวัสดุที่แข็งแรงทนทาน งอได้ทับได้ไม่หัก พิเศษประจำเดือนนี้ คุณผู้ชมที่ซื้อแว่น Ophtus ลุ้นรับสิทธิ์เที่ยวฟรีชายแดนเกาหลีเหนือ รางวัลมูลค่ากว่า สามหมื่น บาท อีกทั้งถ้าได้สิทธิ์แล้วไม่สะดวกไป สามารถรับเป็นเงินรางวัลแทนได้ด้วย ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจของ Ophtus ได้เลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถใช้โค้ดส่วนลด The Moof ลดเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาทได้เหมือนเช่นเคยครับ